พาเพลินน้าโต้งไม่กลับมาเหรอพาเพลิน พาเพลินดูดิน้าโต้งอยู่ไหนน้าโต้งอยู่ไหนอะไปตามดิน้าโต้งอยู่ไหน ดูดิน้าโต้งอยู่ไหนไปดูซิอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ลุกไปดูน้าโต้งดิ พาเพลินไม่เอาน้าโต้งกลับมาด้วยเหรอ เพียน้องเพียอ่ะไปให้ป้ากอดก่อนเร็วไป ให้ป้ากอดหน่อย ไปป้ากอดหน่อยไปแม่ปิดลงไปละแม่ปิดร้านลงไปละไปเร็วๆ หาป้าหน่อยดิกอดแต่น้าโต้งไม่ให้ป้ากอดเลย ไม่ไหว อ่ะแล้วลูกอึ๊บไปให้ป้ากอดก่อนเร็วป้ากางแขนเมื่อยแล้ว no <laughs> มาทำอะไรอ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงดิ นั่งลงก่อน นั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีดีๆอ่ะทำยังไง อยากกินขนมก่อนนอนว่างั้นอ่ะไปไปไป เดินไปดีๆเดินไปดีๆรอ นั่งลงตรงนั้นแหละรอรอ อ่ะ อ่ะ อืม อืม หืม อย่าไม่ต้องยก ไม่ต้องยกไม่ฟังอันสุดท้ายอ่ะเราไปนอนนะไปนอนกับป๊าเลยนะอ่ะไปเราเหนื่อยกันมามากแล้ววันเนี้ยโอเค ไม่ขึ้นนอนกับป๊าเหรอ ฮะ ไม่ขึ้นนอนกับป๊าเหรอ นอนถ้ำเหรอ น่ะ <laughs> ทำหน้า เนี่ยหน้าตาเลยอะดูทำดิดู ไม่นอนกับป๊าเหรอ โอ้ย โอ้ยดมกลิ่นดมหาเศษน่าสงสารเนาะเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยโอ้ย แม่นอนแล้วนะ นอนกับป๊ามาทางนี้ <laughs> พาเพลิน พาเพลิน พาเพลินหันหน้าหน่อย เร็ว สมเปล่า ทำไมซุกงั้นน่ะพาเพลิน <laughs> พาเพลิน มา ให้ป๊ากอดหน่อยดิ เออ นอนกันเออนอนแม่ดับไฟแล้วนะ นะ โอ้ยหง่อยเลยไม่มีน้าโต้งให้กระทำชำเราให้คุกคาม นะ <laughs> โอ้ยดูหน้าดิ กลิ่นกับกลิ่นจะใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวอาบน้ำนะ รู้เปล่า ต้องอาบน้ำนะคะคนสวย นอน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 แม่ดับไฟแล้ว ดูทำหน้าดิทำไมหน้าตาโกรธล่ะโกรธเคืองอะไรอะคะ หนูกินแล้วอะลูก ไม่ใช่ไม่ให้ซะหน่อย เคนอนนะ ป้าเขาง่วงแล้วเห็นไหมเนี่ยเพลียกันหมดเลยเนี่ย